สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี SOMYONG CARCENTER ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมเซลตุ้ยพามาดูรถกระบะตัวยกสูงปีใหม่ๆนะครับผ่อนอยู่เพียงแค่ หกพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมลูกค้ามาเดี๋ยวผมพามาดูเจ้า มิตซูบิชิไทรทันคันนี้นะครับผมเป็นตัว GLX Plus นะครับเป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะครับเป็นรถปี สิบแปดจดปี สิบเก้า นะครับลูกค้าบอกไว้เลยว่าคันนี้นะครับเดิมๆสวยกิ๊บแน่นอนนะครับแล้วก็สภาพโคตรสวยนะครับแล้วก็คันนี้นะครับผมแจ้งเลยนะครับเลขไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น กว่าโลเองนะครับลูกค้านี่สภาพนะครับดูเลยนะครับนี่ภายนอกของเรานะครับตัวนี้เป็นโฉมตัวปี สิบเก้า แล้วนะครับลูกค้านี่เป็นตัวหน้าเมนเชงแล้วนะครับลูกค้าสภาพเดิมๆโรงงานทุกจุดนะครับคันนี้อ่าแล้วก็คันนี้นะครับผมมีล้อแม็กแถมให้ด้วยนะครับนี่เป็นล้อใบพัดขอบ สิบแปด นะครับลูกค้าแล้วก็ใส่ยางบิสโตนมาให้นะครับใช้งานยาวๆเลยนะครับตัวนี้ก็สเปคโรงงานนะครับลูกค้าอ่าใครที่กำลังมองหารถตัวสูงผ่อน หกพันหกร้อย บาทนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคันนี้ฟรีดาวน์ด้วยนะครับผมแจ้งเลยนะครับว่าคันนี้ฟรีดาวน์ด้วยนะครับมาเดินดูรอบๆตัวรถนะครับตัวนี้เป็นตัวยกสูงครับลูกค้าอ่าสภาพเดิมๆ standard นะครับลูกค้าไม่เคยแต่งไม่เคยทำซิ่งมานะครับแค่ใส่ล้อแม็กเพื่อความสวยงามเท่านั้นนะครับคันนี้อ่ามาเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนะครับผมด้านท้ายก็อ่าเดิมๆเลยนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะครับลูกค้าเป็นเครื่องไมแวตนะครับลูกค้าคันนี้อ่าเดิมๆนะครับบอกเลยว่าคันนี้ไม่เคยแต่งไม่เคย remap มาทั้งสิ้นเลยนะครับสภาพเดิมๆแล้วก็คันนี้นะครับผมเดี๋ยวใส่กันชนหลังให้ด้วยนะครับเดี๋ยวกำลังสั่งมาให้ใหม่นะครับลูกค้าอ่าอันเก่ามันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยมาเดี๋ยวเรามาดูกระบะท้ายคันนี้นะครับผมนี่แม็กไลเนอร์เดิมๆจากโรงงานนะครับลูกค้าอ่ามิตซูบิชิมอเตอร์นะครับตัวนี้ก็ตีตาจากโรงงานของเดิมโรงงานนะครับไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยแกะไม่เคยซ่อมนะครับสภาพก็เดิมๆสวยๆนะครับลูกค้าอ่าไปโอเคสภาพภายนอกก็จะประมาณนี้นะครับลูกค้าเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อนะครับไปครับผมอ่ามาต่อที่ภายในกันนะครับผมคันนี้นะครับผมเป็นรถกระบะยกสูงเดิมๆนะครับสภาพภายในก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือเดิมๆโรงงานทุกอย่างนะครับภายในก็จะเป็นโทนสีดำนะครับลูกค้าอ่าเป็นรถเกียร์ธรรมดาหก speed นะครับตัวนี้พวงมาลัย power นะครับแอร์แบ็กให้คู่หน้านะครับแล้วก็เครื่องเสียงนะครับเดิมๆจากโรงงานทุกจุดเลยนะครับลูกค้าอ่าคันนี้เดิมๆโรงงานทุกจุดเลยนะครับแล้วก็เลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันแปดร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับลูกค้าเลขไมล์จริงๆนะครับไม่มีกลับไม่มีกอแน่นอนนะครับอยู่ที่นี่นะครับผมมาเยอะขายเยอะมาน้อยขายน้อยนะครับผมราคาก็บอกเลยครับว่าคันนี้ไม่ได้แพงอย่างที่คิดเลยนะครับลูกค้ารถกระบะตัวสูง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทผมบอกเลยว่าหายากมากๆเลยนะครับในราคานี้แล้วก็รถปีพศนี้นะครับลูกค้าไปเดี๋ยวผมพาไปดูที่ห้องเครื่องกันต่อนะครับลูกค้าไปเลยครับผมอ่ามาต่อที่ห้องเครื่องกันนะครับผมคันนี้นะครับผมเป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะครับลูกค้าเป็นเครื่องดีเซลอ่า common rail แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคันนี้สภาพนะครับเดิมโรงงานทุกจุดนะครับน็อตไม่เคยขยับแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคันนี้ ฝากระโปรงหน้าเดิมๆนะครับเบรก เอ บี เอส ท่อไอเสียเดิมๆยังไม่เคยผ่ายังไม่เคยแกะแคสนะครับลูกค้าคันนี้บอกไว้เลยว่า service ตรงตามระยะจากศูนย์ทุกอย่างเลยนะครับลูกค้าแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับรถของเรานะครับมีการันตีให้หลังการขายทุกคันนะครับแล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีกหนึ่งปีเต็มนะครับลูกค้าบอกไว้เลยว่าซื้อรถที่สมยงนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องบริการหลังการขายของเราเลยนะครับเราดูแลให้ตลอด การใช้งานเลยนะครับเรามีศูนย์บริการเป็นของตัวเองนะครับลูกค้าอยู่ที่ไหนก็สามารถ service กับเราได้นะครับลูกค้าอ่าประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้ามิตซูบิชิไทรทันพัทคันนี้นะครับผมลูกค้าถ้าใครสนใจนะครับก็โทรเข้ามาหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก เก้า หก หก เก้า เก้า นะครับมิตซูบิชิไทรทันพัทปี สิบแปดจดปี สิบเก้า นะครับราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนอยู่ที่ หกพันหกร้อย บาทฟรีดาวน์นะครับถ้าใครสนใจก็ให้เร็วเลยนะครับลูกค้ามีคันเดียวเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ